ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสิริ แมวดำอะไร เดินทางสบาย ตายไม่ฟื้น ชุดเครื่องนอนตรา ดิบซี่ ผ้าดิบทั้งผืน หลับไม่ตื่นถ้าฟื้นยินดีคืนเงิน รถยนต์ โตโยเตี้ย หน้าเฮียเฮียชอบใช้กัน รถยนต์ ฮอนด้า แค่หมาเห่าเครื่องก็ดับ ชุดเครื่องครัวตรา ส่องแสง ทำจากทองแดง 100% ร้านอาหาร อิ่มจัง ไม่มีตัง ไม่ต้องกิน เครื่องสำอางตรา มิตรสวีน หน้าส้นตีนก็สวยได้ แป้งเย็นตรา ยุงลาย เย็นสบายเหมือนควายในปรัก และที่ขาดไม่ได้ แอปเปิลที่สิงสถิตที่แสนอบอุ่นของสิริค่ะ กราบ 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 ขอบคุณเจสซี่วีคูด้วยนะคะ ที่นำเอามาเผยแพร่ น้ำตาจะไหล ฮือ ฮือ